โยสวัสดีวัยรุ่น Blox Fruits ทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่ผมโจนะครับผมและก็อยู่กับเกม Blox Fruits นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปหาดาบที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยโกงเท่าไหร่แต่ก็ดีนะครับผมคิดว่ามันก็ดีอ่ะ ไปดูกัน let's go เดี๋ยวผมขอฆ่าตัวนี้ก่อนได้ไหมคือมันกวนส้นตีนมากๆเลยนะตัวเนี้ย คือตอนผมอยู่อ่ะมันก็ยิงกีตาร์ใส่เว้ยยิงอยู่นั่นแหละเนี่ยเห็นปะ พอออกมาปุ๊บก็เนี่ยจะรอดักฆ่า ยิงเข้าไปดิ เล่นกวนตีนเหรออย่างนี้ต้องยิงอย่างเดียวไม่ต้องเข้าครับถ้าเล่นกับผลน้ำแข็งอย่าเข้าครับ อย่าเข้าเลย เราจะดักยิงอย่างเดียวครับ อยู่ไหนอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าใช่ไหมอยู่ข้างหน้าปุ๊บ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 แล้วก็ยิงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบเกือบไอ้เหี้ย ดอกที่สาม <laughs> ฉุกดีรอดอกที่สี่กำลังจะมานะน้องดอกที่สี่โอ้โห4,600ดอกนี้จุก เฮ้ย หรือจะมอบแล้วหรือจะมอบกำลัง donate ใช่ไหมกำลัง donate ใช่ไหมดอกที่ห้ากำลัง donate ใช่ไหมกำลัง donate ใช่ไหมมุดรูตบแม่งเลยมุดรูตบแม่งเลยเรียบร้อยกวนตีนหนอ โอเคครับเรากลับเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับเมื่อกี้ก็ไปกดสตีนคนกลับนะครับผมก็ ยิงเข้าไปดียิงเข้าไปดีโอเคครับก็มาที่ทุ่งทานตะวันนะครับมันจะมีบอสนะครับตัวหนึ่งอยู่บนนี้นะครับผมก็สามารถ drop ได้จากเจ้าบอสตัวนี้เลยนะครับผมนี่ตัวเนี้ย นะครับผม เนี่ยตัวนี้เลยหน้าตาเป็นแบบเนี้ยเนี่ยอยู่ข้างบนทุ่งหญ้าทานตะวันอยู่ที่โลก2ก็ channel อาจจะ drop ยากนิดนึงนะครับอาจจะโดนส้นตีนคนได้นะครับผมก็ ถ้าเกิดอยากได้ก็บนนี้เลยนะครับผมง่ายๆคือบนนี้เลย ค่อนข้าง drop ง่ายอยู่นะครับค่อนข้าง drop ง่ายครับ drop โคตรง่าย คืออะไรเลยนะครับผม 2-3 ตัวผมได้แล้วครับสำหรับเจ้าบอสตัวนี้นะครับแล้วก็ตีตายค่อนข้างไวนะครับแล้วดาบมันก็ค่อนข้างดีนะผมบอกเลยว่าเล่นระยะได้นะครับหน้าตาดาบมันเป็นประมาณนี้นะครับผม เป็นประมาณนี้นะสำหรับน้องๆที่ขอเข้ามานะครับว่าพี่ผมอยากได้ดาบนะครับผมก็นี่เลยผมแนะนำเป็นดาบนี้นะครับดาบโลก2นะครับผมสำหรับคนเวลไม่เยอะเนี่ยผมบอกเลยว่าจัดจ้านแน่นอนแต่ถ้าเกิดแบบ อยากให้ดีนะครับผมมาที่บอสตัวนี้ดีกว่านะครับผมเนี่ย บอส อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน ยิงเข้าไปดิ <laughs> มาที่บอสตัวนี้ดีกว่าครับ มาที่กรีนแลนด์นะครับมันจะมีบอสอยู่ตัวหนึ่งครับใช้ดาบ Gravity ครับผมคือดาบเนี้ยค่อนข้างสุดแล้วนะครับคือใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันทำ combo ได้ดีมากๆนะครับแต่ถ้าเป็นดาบนี้หรอดาบนี้ก็มันเป็นดาบที่สามารถ ใช้ได้ดีเลยนะแต่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะไม่ค่อยแนะนำแต่ก็ถ้าเกิดอยากได้ ก็ อันนี้เลยครับผม drop ง่ายกว่าดาบ Gravity นะครับผม นี่ครับผมหน้าตาดาบเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ท่ายืนมันจะเป็นแบบนี้เลยนี่แบบนี้ครับ เฮ้ยหมุนดิ มันไม่ยอมหมุนว่ะ อ่ะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้อ่ะส่วน skill 1นะครับ skill Z นะครับผม skill Z คือปาดาบออกไปแบบนี้ครับเหมือน skill ของ T-Rex แล้วก็ skill โดดนะครับเหมือน T-Rex เลยแต่อันนี้จะเป็นการจับขานะครับผม ผมบอกเลยว่าค่อนข้างโกงค่อนข้างโกงนะครับเป็นการโดดจับขาและ skill โหลดค่อนข้างไวนะครับผมโหลดค่อนข้างไว เนี่ยเห็นปะ เนี่ยโอ้โหแม่ง ถ้าแบบวงมันกว้างหน่อยนะกว้างเหมือน T-Rex อะผมบอกเลยว่าดาบเนี้ยเป็นดาบที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยแต่นะครับผม มันก็ใช้ได้แค่นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยแต่ก็ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ได้อยู่ครับเนี่ยหน้าตาดาบเป็นประมาณนี้นะครับผมเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดแบบอยากได้แบบภาษีดีกว่านี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นดาบกาวิตี้ที่แบบเหยียบขึ้นมาหน่อยมันจะ ดีมากๆนะครับผมเนี่ยเห็นไหมส่วน skill มันก็จะประมาณนี้ครับ skill X นะครับผม มันจะโดดเข้าไปตันนะครับแล้วก็ล็อกขาประมาณนี้เลยครับสำหรับ ดาบ ตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าดาบชื่ออะไรนะไม่ได้อ่านด้วยนะก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็ดาบอยู่บนถ้าเกิด drop นะครับอยู่บนทุ่งหญ้าไม่ทุ่งหญ้าทุ่งทันตะวันนะครับผมไปให้ drop ได้จากบอสตัวนั้นนะครับแต่ค่อนข้างหายากนะครับเพราะว่า มันจะมีคนมาตีเล่นนะครับแล้วก็มาตีทำพงทำเผ่านะครับตรงนั้นมันจะเป็นส่วนรวมตีนต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า คือยังไงคุณตีบอสอยู่ยังไงก็โดนตุ๊บตับแน่นอนผมบอกเลย 100% ไปละ